ดิ๊ก Good morning สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะคนสวย เป็นยังไงบ้างคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ไหนให้พี่เอฟซีดูหน่อยสิ ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ฮะ เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นไหมลูก แม่กำลังต้มไก่ให้อยู่ แม่กำลังต้มไก่ให้หนูอยู่ เราจะได้กินข้าวแต่เช้าแล้วลูกเนาะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ลุกจากที่นอนเลย อ่ะ นอนต่อ นอนต่อดีกว่า เพลีย ง่วงนอน เมื่อวานก็กินข้าวโรงพยาบาลไม่ได้ พอจะกินก็ท้องเสีย เซ็งเลยเนาะดิ๊กเนาะ เซ็งเลย อาหารไม่ถูกปาก กินแล้วท้องเสียอีก หนูไม่กินเลย เดี๋ยววันนี้กินไก่ วันนี้กินไก่ ไก่ต้ม กินไก่ต้มไปก่อนนะลูกเนาะ เนาะ คลุกข้าวไปก่อนเนาะ อ่ะ นอนต่อ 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 โอเค โอเค พี่แดงนู่น พี่แดง ดูที่นอนสิ ที่นอนสวยมากเลย ใครซื้อให้หนูเนี่ย ใครซื้อให้หนูเนี่ย พี่เอฟซีตั้มซื้อให้หนูค่ะ พี่เอฟซีตั้มซื้อให้หนูค่ะ หนูชอบมากเลย นุ่มมากเลย หวงมากๆ ด้วย แต่หนูก็แบ่งให้น้องนอนด้วยเนาะ ตั้งแต่กล้วยแขกกล้วยฉาบก็นอนกับหนูมาตั้งแต่เล็กๆ เลย ตั้งแต่น้องตัวเล็กๆ เลยนอนด้วยกันเนี่ย ที่นอนผืนนี้เนี่ย ที่นอนผืนนี้เนี่ย น้องก็นอนด้วย น้องนอนด้วยจนโตเลย กล้วยฉาบก็จะหลอยที่นอนหนูเนี่ย อย่าลุกนะ ลุกแล้วกล้วยฉาบหลอยที่นอนเลยนะ ดูกล้วยฉาบดิ ฉาบ ฉาบ ดูน้อง ไอ้ฉาบ ฉาบ ฉาบ ไอ้ฉาบ ฉาบ กล้วยแขกไปไหนแล้วลูก กล้วยแขกนี่ไปเล่นตั้งแต่ตี 1 ตี 2 ก็พากันไปเล่นไม่ยอมเข้าบ้าน พอฝนตกนี่พากันวิ่งเข้าบ้านอย่างไวเลย แล้วก็มาหิว มากินข้าวพี่ดิ๊กจนหมดเลย ดูนะคะน้อง ตอนนี้น้องอาการก็ยังไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะ ยังไม่ค่อยเต็มร้อย เพราะว่าเมื่อวานท้องเสียด้วยนะคะ ท้องเสียด้วย กินข้าวแล้วท้องเสีย แต่ก็หายแล้วนะคะ ก็หายแล้ว พอดีน้องกินข้าวโรงพยาบาลนะคะ เหมือนเขาไม่ชอบ พอกินแล้วเหมือนระบบเขาแบบไม่ค่อยดีด้วยเนาะ เวลาเขากินแล้วก็ทำให้ท้องเสีย แต่แม่ออยให้กินไก่ ไก่ต้มคลุกกับข้าวนะคะ เขาก็กิน ก็ไม่เป็นไร ดีละ หนูกลับมาอยู่บ้านดีกว่า มากินข้าวที่บ้านฝีมือแม่ดีกว่าเนาะ เนาะ กินข้าวฝีมือดีกว่าเนาะ โอ้ หลับก่อน หนูเพลีย หนูอยู่โรงพยาบาลหลายวัน หนูนอนไม่ได้เลย ที่แคบๆ มานอนที่นี่ดีกว่า มานอนที่นอนพี่เอฟซีตั้มซื้อให้หนูดีกว่า สบายมากเลย สบายมากเลย เดี๋ยวแม่ไปดูไก่ก่อน เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะ ดูหน้าตาดิ ดูหน้าตาดิ อี คนสวย คนสวย จมูกไม่แห้งแล้ว